ไอ้นัท เพื่อน
หิว
ตอนกูไปเจอนัทครั้งแรกเนี่ยกูแม่งตกใจมากเลยอ่ะ มันนอนอยู่ในตลาด และดูดิช่วงนี้นะเป็นหน้าฝนด้วยฝนแม่งก็ตกแบบเนี้ย นอนตากฝนอยู่งี้แบบ กูรับไม่ได้ว่ะ
อะไร ไปไปแล้ว ไอ้บ้า
เฮ้ยเฮ้ย
ฝนจะตกแล้วค่ะคุณแม่ อากาศร้อนอบอ้าวมากเลยอะค่ะ
อ้าวมากจริงเลยวันนี้มันอะไรเนี่ยฮะ
อุ๊ย แม่คะ ดูคนบ้าสิคะ น่าสงสารจังเลยอะมานอนอยู่ตรงเนี้ย
อย่าไปเข้าใกล้มันนะลูก เดี๋ยวมันจะทำร้ายเอา
คุณแม่คะ เขาจ้องตาเขม็งเลยอะเขาจะฆ่าเลยหรือเปล่าคะเนี่ย
เมื่อก่อนเนี่ยนะ แม่ก็รู้จักเขา เขาอ่ะมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะเขามีหน้าที่การงานที่ดี ก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่น แต่แกนิสัยอย่างนึงบื้อไปนิดนึง แล้วแกก็ไปแต่งงานกับผู้หญิง แล้วก็ไปคว้าผู้หญิงที่ไหนมาก็ไม่รู้ โดนผู้หญิงอะนะมาหลอกจนหมดเนื้อหมดตัวแล้วผู้หญิงก็หนีไปอยู่ต่างประเทศกับชู้
โอ้
แกก็เลยต้องมาเสียสติที่เป็นแบบนี้นี่แหละ
โห
อืม
น่าสงสารนะคะคุณแม่คนดีๆทำไมเดี๋ยวนี้มันอยู่ยากจังเลยอะ
ว่าน่ะสิ ทำเวรอะไรก็ไม่รู้ แกก็ดูออกซื่อๆบื้อๆอย่างนี้แหละ
อะไร ไอ้บ้า
เฮ้ยเฮ้ยเอาคุณป้าคุณป้าคุณป้าทำอะไรครับ ทำอะไรกันนะครับ
ก็ไอ้บ้าเนี่ยสิจะลุกมาทำลายฉันกับแม่อะ ไปเถอะค่ะคุณแม่หนูกลัวไอ้บ้าแล้วยังไม่เตรียมอีก
คุณเป็นอะไรหรือเปล่า เฮ้ย ไอ้นัท เพื่อน หิว ไอ้นัท มึงจำกูได้เปล่า หิว นี่มึงจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ทำไมมึงเป็นแบบนี้อ่ะ กูเอาข้าวยาให้มันกินแล้วนะ ตอนกูไปเจอนัทครั้งแรกเนี่ยกูแม่งตกใจมากเลยอ่ะ มันนอนอยู่ในตลาด และดูดิช่วงนี้นะเป็นหน้าฝนด้วยฝนแม่งก็ตกแบบเนี้ย นอนตากฝนอยู่งี้แบบ กูรับไม่ได้ว่ะ แล้วมันก็จำกูไม่ได้ กูก็สงสารมันจริงๆเลย
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าเพื่อนเราจะเป็นแบบนี้ ฮ่ายสงสารมันจริงๆเนาะ
ก็นั่นน่ะดิ แล้วไอ้นัทอ่ะ มันก็เป็นคนดีมากด้วยนะ ตอนสมัยกูเข้ากรุงเทพใหม่ๆอ่ะ แล้วกูไม่มีที่อยู่อ่ะ กูไปเจอมันนี่แหละที่ช่วยชีวิตกูไว้ มันถามกูว่า มีที่อยู่หรือเปล่ากูบอกกูไม่มี มันเป็นคนพากูอ่ะไปอยู่ที่หอกับเพื่อนมัน ถ้าไม่ได้มันในวันนั้นนะเว้ยป่านเนี้ย กูก็คงนอนอยู่ริมถนน ไม่ต่างจากมันในวันนี้เลยว่ะ
มึง มันไม่ได้ช่วยเฉพาะพวกมึงอย่างเดียวนะเว้ย กับคนอื่นอะไอ้นัทมันก็ช่วยตลอด มึงก็รู้ใช่ปะว่าเมื่อก่อนกูจนอะ ไอ้นัทเนี่ยแหละที่เป็นคนช่วยกูไว้
มาแล้ว เอา กินซะมึง ปล่อยให้ตัวเองหิวได้ไงวะ เอา กินดี
ขอบใจนะมึง
เออ คนบ้าเลยวะปล่อยให้ตัวเองหิวจนเป็นลม มึงไหวไหมเนี่ย ฮะ นี่ไม่พอกินตรงนี้อีกนะเว้ย มึงกินตรงนี้อีก กินเข้าไปเยอะ
ก็กูไม่มีเงินนะมึง ที่บ้านกูไม่ได้ส่งตังค์มาให้ตั้งสองอาทิตย์แล้ว เห็นบอกมีปัญหาเรื่องเงินกัน
ๆอืม ไม่น่าล่ะ กูไม่เห็นมึงที่มหาลัยเลย
ขนาดตังค์ซื้อข้าวกูยังไม่มีซื้อเลยมึงจะเอาตังค์ที่ไหนไปเรียนนะ
เออ มึงก็ปากหนักเนาะ มีปัญหาอะไรก็บอกเพื่อนสิวะ เพื่อนเพื่อนมีตั้งเยอะตั้งแยะ มึงจำไว้เลยนะ เพื่อนน่ะเขามีไว้ช่วยกันเว้ย เรื่องแค่นี้เอง เอากินเข้าไป
ขอบใจนะมึง
เอานี้ไหมไส้กรอกไหม อ่ะ
หิวมากมึง
เออ
โหแนน เรื่องของมึงกูฟังแล้วกูอึ้งไปเลยวะ ไม่เห็นมึงเคยเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราฟังเลย
กูอายอะ เลยไม่ได้เล่าให้มึงฟัง แต่พอกูมาเห็นไอ้นัทมันเป็นสภาพแบบนี้แล้วกูก็อยากจะบอกพวกมึงอะ ว่ามันเป็นคนดีจริงๆนะ
เรื่องของมึงว่าพีคแล้วอะของกูว่ามีเหมือนกัน ตอนที่แม่กูยังไม่เสียกูไม่มีเงินพาแม่ไปรักษาก็มีแต่มันเนี่ยแหละที่มาหากูถึงบ้านแล้วเอาเงินให้กูแล้วบอกให้พาแม่ไปรักษา
อ่าเนี่ยเงิน มึงพาแม่ไปหาหมอเลย
มึงจะต้องเดือดร้อนไปยืมเงินคนอื่นมาให้กูจริงๆอะนะ
มึงจะคิดมากถ้ามึงยังเป็นเพื่อนกูมึงรับไปก่อนแล้วก็พาแม่ไปหาหมอก่อน
แต่
เงินน่ะมันของนอกกายหาเมื่อไหร่ก็ได้เดี๋ยวกูทำงานพิเศษกูหาใช้คืนเขาเอง แต่แม่มึงป่วยมึงจะรออะไร รับไปเลย เอาไปดี
งั้นงั้นเดี๋ยวกูไว้กูมีเดี๋ยวกูจะคืนให้นะ
เออแล้วแต่มึงเหอะแต่มึงเอาไปก่อน ไปแล้วรีบพาแม่ไปหาหมอด้วย
ขอบใจมากเพื่อน
เออ
โห ไอ้นัทมาช่วยมึงถึงขนาดนี้เลยเหรอวะ ไอ้นัทเอ้ย ชอบนึกถึงแต่คนอื่นไม่นึกถึงตัวเองบ้างเลย
คนแถวนั้นน่ะเขาเล่าให้กูฟังว่า มันน่ะไปนอนอยู่แถวๆตลาดแล้วก็นอนอยู่ริมถนนแบบนั้นน่ะ มาหลายเดือนแล้วนะ เขาบอกว่าไอ้นัทเนี่ย มันไปหลงรักผู้หญิงคนหนึ่ง และไอ้ผู้หญิงคนนั้นน่ะมันก็หลอกไอ้นัท มันหลอกหมดเลยนะเว้ย ทั้งเงินทอง และไอ้ผู้หญิงคนนั้นน่ะก็หนีไปอยู่กับชู้ที่ต่างประเทศ ไอ้นัทมันตรอมใจ สภาพมันก็เป็นแบบที่พวกมึงเห็นนี่แหละ
แล้วมึงจะปล่อยมันไว้อย่างนี้เหรอวะ
กูคนนึงอะที่จะไม่ทิ้งมัน กูจะช่วยมัน
กูก็จะช่วยมัน
เอาดิกูเอาด้วย
งั้นกูว่าพวกเรามารวมเงินกันป่ะแล้วเอาเงินไปรักษามันกัน ญาติกูอะเป็นหมอเดี๋ยวกูจะลองปรึกษาเรื่องมันดูว่าจะรักษาไงได้บ้าง
ดีเลยงั้นส่วนเรื่องที่อยู่เนี่ยพวกมึงไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวให้มันอยู่บ้านกูจนกว่ามันจะหาย
ส่วนเรื่องอาหารกับของใช้เดี๋ยวกูไปซื้อมาเติมไว้ให้มันเอง
อืม ขอบคุณพวกมึงมากนะเว้ย ที่ไม่ทิ้งมันอ่ะ
มึงจะขอบคุณพวกกูทำไม มันนะช่วยเหลือพวกกูตั้งเยอะตั้งแยะอีกอย่างมันก็ช่วยเหลือคนอื่นด้วย
เพื่อนก็คือเพื่อนเว้ยเพื่อนต้องไม่ทิ้งกันดิวะ
เย่
เอ่อ ที่นัดพวกมึงสามคนมาวันเนี้ย คือ กูอยากจะ ขอบคุณมึงทั้งสามคนอ่ะ ขอบคุณจริงนะเว้ยที่ช่วยพากู กลับออกมาจาก เรื่องร้ายๆ ทำให้กูได้มีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง นี่ถ้าไม่ได้พวกมึงสามคนช่วยไว้อะ ป่านนี้กูคงยัง นอนอยู่ข้างถนนชีวิตจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ และที่สำคัญที่สุด แม่กูดีใจมากเลยนะเว้ยที่กูกลับมาเป็นคนใหม่ได้ เพราะพวกมึงเลย เอ่อ ชวิน กูขอบคุณมึงมากเลยนะเว้ย ที่มึงช่วยพากูออกมาจากตรงนั้น ให้ที่อยู่กู ถ้าไม่ได้มึงอ่ะ ป่านนี้กูคงยังนอนตากแดดตากลมเป็นไอ้บ้าอยู่ข้างถนนอยู่เหมือนเดิม เอ่อ ธีรพงษ์ มึงด้วยนะเว้ย อุตส่าห์ส่งข้าวส่งน้ำ เลี้ยงดูกูจนดูสิเนี่ยจากคนบ้ากลายเป็นคนอ้วนแล้วเนี่ย <laughs> ขอบคุณจริงว่ะ แล้วก็แนนด้วย ขอบคุณที่แนะนำหมอดีๆให้ ฟื้นฟูกูจนกูได้เป็นคนใหม่ ขอบคุณจริงว่ะ
เรื่องแค่นี้สบายมากมึง
เอ่อ กูรู้แล้วนะ ว่าคนเราอ่ะ ถึงจะผิดหวังเสียใจขนาดไหนอ่ะ มันต้องมีสติ มันต้องดูแลตัวเองให้ได้ กูสัญญานะเว้ย ว่ากูจะไม่กลับไปทำตัวแบบนั้นอีก ต่อไปนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น กูจะดูแลตัวเองให้ได้ ดูแลตัวเองให้ดีที่สุด เพื่อที่กูจะได้ดูแลคนอื่นต่อ เหมือนที่กูเคยทำ
พวกกูดีใจนะเว้ยที่มึงกลับมาเป็นคนใหม่อีกครั้งหนึ่ง มึงจำไว้เลยนะ ว่ายังไงเพื่อน ก็ไม่มีวันทิ้งกัน ใช่ไหมพวกเรา
อืม
ขอบคุณว่ะ อ๋อ กูมีเรื่องสำคัญจะบอกด้วย กูได้งานใหม่แล้วนุ้ย
เฮ้ยงั้นก็ต้องฉลองกันหน่อยดิ
เออเอามาเลย
อ่า อ่ะฉลองให้กับเพื่อนเราคนใหม่คนเดิมเออ
เออ